สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและในทางธรรม การที่เราได้รับฟังกันมาว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่รับบัญชาจากสวรรค์ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อที่จะทำภารกิจบางสิ่งบางอย่าง หรือเพื่อที่จะลงมาขัดเกลาตัวเอง หรือเพื่อที่จะลงมาสร้างบุญบารมี เรื่องนี้นั้นบางคนอาจจะสงสัยอยู่ว่า มีที่มาที่ไปอย่างไร เรื่องราวนั้นมีหลักการที่น่าเชื่อถืออย่างไรหรือไม่ เรื่องนี้แอดได้นำข้อมูลที่ได้ไปศึกษาค้นคว้ามา จากหลักการของพุทธศาสนานำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง โดยที่เนื้อเรื่องนั้นจะสอดคล้องกับเรื่องราวที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นได้ลงมาเพื่อที่จะมาขัดเกลาตัวเองหรือมาปฏิบัติภารกิจบนโลกมนุษย์ ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเทวดาทั้งหลาย เหล่าทวยเทพทั้งหลาย และชีวิตบนโลกมนุษย์ เทวดาท่านใดที่ตกลงใจจะมาจุติบนโลกมนุษย์ หรือได้รับบัญชาให้มาจุติบนโลกมนุษย์ ก็จะมีลักษณะนิสัยลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติหรือภพภูมิเดิม นั่นคือลักษณะนิสัยของผู้ที่มีบุญบารมีมาก่อน ลักษณะนิสัยนั้นจะโดดเด่นกว่ามนุษย์ทั้งหลาย สามารถที่จะสัมผัสได้ ลักษณะของผู้ที่เป็นเทวดาลงมาเกิด ตามความเชื่อของศาสนาพุทธ ก่อนอื่นนั้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งหลาย คุณจงภูมิใจเถิดว่า ที่คุณได้ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์นั้น ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีต่อดวงจิตวิญญาณของคุณ และเป็นโอกาสที่ดี เพราะมนุษย์โลกนั้นเป็นภพภูมิเดียวที่สามารถที่จะฝึกฝนบำเพ็ญเพียรบารมี จนสามารถที่จะบรรลุสู่มรรคผลนิพพาน หรือสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ สามารถที่จะนำพาเรานั้นไปสู่การดับกิเลส ไปสู่การหลุดพ้น การเวียนว่ายตายเกิดได้ เพราะมนุษย์นั้นสามารถที่จะบวช สามารถที่จะปฏิบัติธรรมหลายสิ่งหลายอย่างได้ ผู้ชายก็สามารถออกบวชได้ และผู้หญิงก็สามารถถือศีลปฏิบัติธรรมได้ แต่ในภพภูมิอื่นๆนั้น แม้ว่าภพภูมิเหล่านั้นจะอยู่สูงกว่ามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเทพ ไม่ว่าจะเป็นพรหม ไม่ว่าจะเป็นเทวดา แม้ว่าภพภูมิเหล่านั้นจะมีกิเลสน้อยกว่ามนุษย์ แต่คำว่ามีกิเลสน้อยกว่านั้น ก็ยังถือว่ามีกิเลสอยู่ และมีบุญมากกว่ามนุษย์ก็ตาม แต่ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาหรือพรหม ก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระแสนิพพานได้ ดังนั้นจึงมีความเชื่อที่เรามักจะได้ยินว่ามีเทวดามาเกิด หรือเทวดามาเกิด ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็ด้วยเช่นกัน ที่เรามักจะได้ยินว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้ที่เป็นเทวดามาเกิด หรือผู้ที่เป็นเทวดารับบัญชาจากสวรรค์ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ ขอขยายความคำว่าจุติ คำว่าจุตินี้มีความหมายถึงการเคลื่อนสภาพจากกำเนิดหนึ่งไปอีกกำเนิดหนึ่ง ซึ่งในกรณีนี้หมายถึงการที่เคลื่อนสภาพจากเทวดาไปกำเนิดเป็นมนุษย์ในโลกมนุษย์นั่นเอง ซึ่งเมื่อมีความเชื่อจากพุทธศาสนาในเรื่องที่เทวดานั้นไม่สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรบารมีจนบรรลุมรรคผลนิพพานหรือพ้นทุกข์ได้ ก็ทำให้เทวดาบางพวกบางเหล่าหรือบางผู้ก็จะ มีความปรารถนาอยากจะลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อที่จะบำเพ็ญเพียร สร้างบารมี ด้วยจุดประสงค์ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน หรือพ้นทุกข์ได้นั่นเอง มีผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายคน ที่ยังไม่ตื่นรู้ ไม่เข้าใจภพชาติ ไม่เข้าใจอดีตชาติของตัวเอง และไม่เชื่อในเรื่องภพชาติ ไม่เชื่อในเรื่องชาติที่แล้ว ชาตินี้และชาติหน้า จึงไม่ยอมที่จะหันมาสู่แนวทางวิถีดั้งเดิมของตัวเอง หรือวิถีทางแห่งธรรม วิถีทางแห่งผู้มีบุญบารมี ผู้ที่มีความประสงค์ที่จะขัดเกลาตัวเอง และบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน หรือแม้กระทั่งผู้ที่ต้องการที่จะสร้างบุญบารมีเพื่อกลับสู่ภพภูมิของเทวดา บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแม้แต่คำว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดังนั้นขอให้คุณยกมือขึ้น และขอให้คุณนั้นพิจารณาระหว่างเส้นใจและเส้นสมองของคุณ ว่าคุณมีกากบาทที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นใจและเส้นสมองหรือไม่ หากคุณมีไม่ว่าเส้นนั้นจะเป็นเส้นบางหรือเส้นหนา จะลึกหรือตื้น จะไขว้ตรงปลายเส้นหรือตรงกลางเส้นหรือต้นเส้น ไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายบวก ถือว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสิ้น และผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คืออะไร คือใคร มีที่มาที่ไปอย่างไร ตามความเชื่อ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ ให้ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อขัดเกลาตัวเอง หรือเพื่อทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งภารกิจนั้นเป็นภารกิจแห่งคุณงามความดี อาจจะเป็นการสร้างเสริมบารมี หรือเป็นการลงมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้แก่ชาวโลก หรืออาจจะเป็นการมาช่วยเหลือมนุษย์โลกให้พ้นจากความทุกข์ ให้หลุดพ้นจากความหลงผิด นี่เป็นวิถีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และเมื่อปฏิบัติภารกิจนั้นเสร็จสิ้นผ่านทุกกระบวนการ คุณก็จะได้มีชีวิตกลับขึ้นไปบนสวงสวรรค์ หรือบางผู้บางคนอาจจะมีเป้าหมายอยู่ที่นิพพาน นั่นแล้วแต่กระแสบุญของใครของมัน ดังนั้นวิถีชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากผู้คนทั่วไป อาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคหนักหนามากกว่าผู้อื่น ก่อนที่ชีวิตจะประสบความสุขความสำเร็จ เป็นวิถีชีวิตของผู้ที่มีพรสวรรค์ในหลายๆเรื่อง ในเรื่องจิตวิญญาณ ความลี้ลับ ในเรื่องของลางสังหรณ์ การคาดการณ์ล่วงหน้า และที่สำคัญผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอ ยามใดที่ประสบเรื่องราวร้ายแรง ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยปกปักรักษาให้ผ่านพ้นไปได้ และไม่ว่าจะมีใครที่คิดร้าย ก็จะมีอันเป็นไป แม้ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะไม่ได้ขอ จะไม่ได้มีการตั้งจิตอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ตาม เมื่อเทวดานั้นอยู่บนสวงสวรรค์ แม้ว่าชีวิตความเป็นอยู่จะดีกว่ามนุษย์มากก็ตาม แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะบำเพ็ญเพียรบารมี เพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ดังนั้น จึงมีความเชื่อที่เราได้ยินเสมอว่าเทวดามาเกิด จุดประสงค์อาจจะเป็นเพราะเทวดานั้นต้องการที่จะมาบำเพ็ญเพียรบารมี เพื่อที่จะเข้าสู่กระแสนิพพาน ซึ่งนั่นก็เป็นความจริงที่ท่านอาจจะลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อมาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากกิเลสเข้าสู่กระแสนิพพาน ดังนั้นจึงไม่แปลกเลย ที่เราจะได้ฟังคำเล่าขาน เรื่องราวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ซึ่งเทวดาบางท่านอาจจะตั้งใจลงมาเองด้วยความประสงค์ที่จะมาบำเพ็ญเพียรบนโลกมนุษย์ ด้วยความปรารถนาจะเข้าสู่กระแสนิพพาน เพราะภพภูมิเทวดานั้นไม่สามารถที่จะฝึกฝน ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรจนสามารถบรรลุนิพพานได้นั่นเอง เราจะสังเกตหรือรู้ได้อย่างไรว่า ผู้ใดคือเทวดาหรือนางฟ้าที่ลงมาเกิดปะปนอยู่บนโลกมนุษย์ จากการที่ได้ศึกษาเรื่องนี้ตามหลักพุทธศาสนา และได้นำข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดังนี้คือ ผู้ที่เป็นเทวดาหรือนางฟ้ามาเกิด พวกเขาจะมีลักษณะที่โดดเด่น กว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป เขาจะดูมีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อย จะดูสำรวม จะมีความขลังอยู่ในตัว จะดูเงียบขรึม จะดูเพียบพร้อม ใครๆต่างก็ให้ความยำเกรง ให้ความเคารพนับถือ มักจะมีผู้คนให้ความเกรงอกเกรงใจ และเชื่อมั่นในแนวคิด จะยกย่องให้เป็นผู้รู้ เป็นปราชญ์ เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นที่ปรึกษา มาขอคำชี้แนะ ขอความคิดเห็น อยากเป็นมิตร อยากใกล้ชิด อยากเอาเป็นแบบอย่าง คนแบบนี้อยู่ใกล้แล้วจะสบายใจ ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิต ซึ่งลักษณะของผู้ชายและผู้หญิงที่มีบุคลิกลักษณะแบบนี้มีอยู่ 20 ประการดังนี้ 1. เป็นผู้ไม่โอ้อวด แม้จะมีแต่เขาก็คิดว่าทุกสิ่งนั้นไม่จีรังยั่งยืน 2. เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดี 3. เป็นผู้พูดด้วยปัญญา ใช้สติตรึกตรองก่อนพูด 4. ไม่ก่อความรำคาญ มีความเกรงใจรู้กาลเทศะ 5. เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น มีสติเข้มแข็ง 6. เป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้ว 7. เป็นผู้มีความอดทนได้ รอคอยได้ 8. เป็นผู้ไม่บ่น 9. เป็นผู้ที่ไม่ฟุ้งซ่าน 10. เป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่อ 11. เป็นผู้ที่ไม่มีโทษอันมืดมัวดุจฝ้า 12. เป็นผู้ที่ไม่ถึงอคติในธรรมทั้งหลาย 13. เป็นผู้ที่วางตัวเป็นกลางไม่เอนเอียงฝ่ายใด 14. เป็นผู้ที่ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขา 15. เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาปหรือการทำชั่วการเบียดเบียนผู้อื่น 16. เป็นผู้ที่ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา 17. เป็นผู้ที่ไม่เศร้าโศกเพราะสัตว์หรือสังขารที่เสื่อมไป 18. เป็นผู้ที่ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา 19. เป็นผู้ที่ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตน 20. เป็นผู้ที่ศึกษาสนใจค้นคว้าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หากท่านได้เจอผู้ที่มีบุคลิกลักษณะเช่นนี้ ถือว่าท่านนั้นโชคดีแล้ว เพราะคนที่มีลักษณะนิสัยทั้งหมดนี้ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญหรือเทวดามาเกิด ขอให้อยู่ใกล้เขา เรียนรู้จากเขา รับพลังงานดีๆจากเขาไป ดำเนินชีวิตตามแนวทางเขา เอาแบบอย่างเขา รับฟังและทำตาม สนับสนุนเขา และคุณลักษณะนิสัยทั้ง 20 ข้อนี้ นับว่าเป็นคุณลักษณะที่ดีงาม เป็นคุณลักษณะที่เป็นสิริมงคลต่อการดำเนินชีวิต ย่อมนำพาความสุข ความสำเร็จมาสู่ชีวิต และเรียกได้ว่าจะเป็นกำแพงป้องกันสิ่งที่เป็นอัปมงคล ไม่ให้มากล้ำกรายในชีวิต หากท่านคิดว่า ท่านยังขาดในข้อใดอยู่ ก็จงลงมือฝึกฝน หมั่นสร้างเสริม เติมคุณสมบัติให้ตัวเองไปเรื่อยๆ ทีละข้อสองข้อ เพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองนั้นได้เป็นผู้ที่มีนิสัยเทวดา ก็ย่อมส่งผลให้เรานั้นมีกุศล มีความเป็นสิริมงคล เป็นแนวทางที่ดีของชีวิต ที่จะนำพาตัวเองไปสู่ภพภูมิเทวดา กลับสู่สรวงสวรรค์ในชาติหน้า จะนำพาให้เรามีโอกาสที่จะได้เกิดในภพภูมิใหม่ที่สูงกว่าภพภูมิมนุษย์ หรือหากชาติหน้า หากเรานั้นจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีปัญญา มีคุณภาพมากกว่าชาตินี้ หากเรานั้นลองพิจารณาคุณสมบัติในแต่ละข้อ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้แล้ว อาจจะมีคุณสมบัติแบบนี้อยู่หลายๆข้อ เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้ มักจะมีความสงบนิ่ง มีสติ มีปัญญา และมีความระลึก มีความสำนึกตื่นรู้ สำนึกรู้คุณ จากการที่ได้ตื่นรู้และนั่งสมาธิ สมาธินั้นส่งเสริมให้เรานั้นมีความเจริญก้าวหน้าในการพัฒนาจิต และพัฒนาชีวิต หากเราต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ให้มีคุณลักษณะ มีนิสัยของเทวดาทั้ง 20 ประการ สิ่งที่เราจะละเลยไม่ได้นั่นก็คือ การนั่งสมาธิ เพราะการนั่งสมาธิจะนำพาความก้าวหน้ามาสู่ชีวิต ให้เรานั้นพัฒนาตัวเองทั้งทางโลกและทางธรรม คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ทุกคนต่างก็ต้องการชีวิตที่ดี ไม่ว่าชีวิตในชาตินี้หรือชีวิตในชาติหน้า หากวันนี้เวลานี้ปฏิบัติดี นั่นก็จะส่งผลให้อนาคตหรือไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้ มะรืนนี้ เดือนหน้า ปีหน้า หรือชาติหน้า ชีวิตเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน เริ่มทำความดี เริ่มพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีตั้งแต่วันนี้ แล้วชีวิตในวันข้างหน้าก็จะเป็นชีวิตที่ดีอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง ยังไม่เคยกดติดตาม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร กรุณาคอมเมนต์มาให้ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ